แวะมาที่กองละครวิวาห์ว้าวุ่นของคู่ฮอตเคนธีรเดชกับสาว Chompoo Araya นึกว่ามาผิดงานเมื่อเจอฉากใหญ่สุดอลังการงานแฟชั่นโชว์ผ้าไทย เซตกันได้เหมือนจริงและน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้แคทวอล์กมิลานเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะได้เห็นหมอกล้องสาวเพชรสาววิกกี้และหนุ่มปิ๊บสวมรอยเป็นนายแบบนางแบบมืออาชีพ เล่นเอาเพลินตาเพลินใจกันไปเลย ส่วนคู่เอกเคนชมพู่ขออุบไตทีเด็ดเอาไว้โชว์ในละคร เพราะตอนนี้ทั้งคู่มีของดีมาอวดกันก่อนค่ะ
เห็นของตัวเองยัง
เห็นแล้ว
เห็นของตัวเองแล้วเหรอ
ใช่
สวยไหม
เพราะว่าแฟนคลับเราไปซื้อมาแล้ว
โอ้โห แจ๋วอ่ะ
แล้วก็เราก็เปิดดูแล้วด้วย
เหรอ แล้ว
ใช่ สวยที่สุดเลยหน้าเราอ่ะ
แฟนคลับบอกว่าเป็นไงบ้าง
ก็สวยสิแฟนคลับเราไม่ใช่แฟนคลับพี่เคนนี่ใช่ไหมถูกไหม
สวยมากอ๋อ อ๋อเหรอโอเค โอเค <laughs> ได้ครับ ก็จริงๆแล้วก็นั่นแหละ เขาก็ว่าสวยกัน
สวยโดยเฉพาะเดือนมีนาสวยมากรีบไปซื้อมาดูเลยนะคะ
สวย เดือนมีนาครับก็จริงๆก็ยังมีเดือนอื่นอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่เดือนมีนา
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นนักแสดงที่คุณชื่นชอบกัน ก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับครับ
ใช่เดือนของพี่เคนก็หล่อ